ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ห้ามพูด ห้าคำนี้เด็ดขาด ชีวิตจะตกต่ำ อับจนหนทาง ทำมาค้าไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่เจริญ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ คนเราแต่ละคนเกิดมามีไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมาเป็นเศรษฐี ทั้งนี้ก็เพราะทำกรรมในอดีตมาต่างกัน ถ้าเรามองดูคนรอบข้าง ในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็มีการกระทำที่แตกต่างกัน บางคนก็เป็นคนดี บางคนก็เป็นคนไม่ดี ปะปนกันอยู่ในสังคม สิ่งเหล่านี้แหละ ที่จะส่งผลให้คนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน มันไม่ได้ต่างกันแค่ผล แต่เหตุก็ต่างกันด้วย ผลคือความรวย ความจน เหตุคือความเสียสละ ความเห็นแก่ตัว คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้กรรมอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อสร้างกรรมใหม่ด้วย คนรวยคนจนก็มีสิทธิ์ที่จะทำความดีความชั่วได้ หลายๆอย่างในชีวิตที่เราเลือกไม่ได้ ฐานะ ชาติตระกูล การศึกษา แต่สิ่งหนึ่งที่เราเลือกได้ก็คือ เลือกที่จะทำความดี เลือกที่จะทำความชั่ว การเลือกที่จะทำแต่ความดี ไม่ทำความชั่ว นั่นคือการเปลี่ยนชะตาชีวิตของตนเองให้ดีขึ้น บางชะตาชีวิตก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงด้วย ไม่ใช่ทำความดีวันนี้ พรุ่งนี้เย็นๆก็จะให้มันเห็นผลไปเรื่อยๆ เหมือนเราปลูกต้นไม้ ถึงเวลามันจะออกดอกออกผลเอง เราอย่าเพิ่งไปเร่งมัน ถ้าจะเร่งก็เร่งใส่ปุ๋ย เร่งรดน้ำ เร่งพรวนดิน เร่งที่จะทำความดีให้มากๆ ไม่ใช่รอให้ความดีเดินมาชน แล้วจึงจะทำในระหว่างเส้นทางชีวิต ระหว่างที่เราเร่งสร้างกรรมดี อาจจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ทำให้ท้อแท้ แต่ท่านผู้ฟังเชื่อไหมคะว่า การพูดก็มีผลต่อดวงชะตาชีวิต ดังเช่นเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนกแขกเต้า ชื่อ ราธะ มีน้องตัวหนึ่ง ชื่อ โปตถะปาทะ อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของพราหมณ์ ครอบครัวหนึ่งในเมืองพาราณสี พราหมณ์และนางพรามณีไม่มีลูกด้วยกัน จึงเลี้ยงดูนกแขกเต้าทั้งสองตัวเป็นเสมือนลูกชาย พราหมณ์มีอาชีพค้าขายจะเดินทางออกจากบ้านไปค้าขายยังต่างแดนเป็นเวลาหลายวันค่อยกลับมา ช่วงที่พราหมณ์ไม่อยู่บ้าน นางพรามณีมักจะคบชู้สู่ชายเป็นประจำ วันหนึ่งก่อนออกเดินทางไปค้าขาย พราหมณ์ซึ่งพอจะทราบพฤติกรรมของภรรยาอยู่บ้าง แต่ยังจับไม่ได้ จึงสั่งนกแขกเต้าสองตัวพี่น้องว่า ลูกรัก พ่อจะไปค้าขาย เจ้าทั้งสองคอยดูแลแม่ของเจ้านะ ว่าช่วงพ่อไม่อยู่นี้ มีชายคนใดมาหาหรือไม่ ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ว่าแล้วก็ออกเดินทางไป นับตั้งแต่วันที่พราหมณ์ออกจากบ้านไป นางพรามณีก็คบชายชู้ไม่ซ้ำหน้ากันทั้งกลางวันกลางคืน นกโปตถะปาทะ เห็นดังนั้นจึงถามพี่ชายว่า แม่เราเป็นเช่นนี้ เราจะว่าแกดีไหมพี่ นกทาระตอบว่า อย่าเลยน้อง มันจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตเราเสียเปล่าๆ แต่นกโปตถะปาทะ ไม่เชื่อฟังคำพี่ชาย ได้พูดต่อนางพรามณี เป็นเหตุให้นางพรามณีโกรธมาก จับมาบิดคอขาดตาย แล้วโยนใส่เตาไฟเผาทิ้งไป หลายวันต่อมา พราหมณ์กลับมาถึงบ้าน แล้วได้ถามนกทาระว่า ลูกรัก พ่อเพิ่งกลับมาจากที่ค้างแรม เดี๋ยวนี้เอง น้องเจ้าไปไหนเสียแล้วล่ะ ในช่วงที่พ่อไม่อยู่บ้านนี้ แม่ของเจ้าไม่ไปคบหาชายอื่นดอกหรือ นกทาระตอบเป็นคาถาว่า ธรรมดาบัณฑิตไม่พูดคำที่เป็นจริง แต่ไม่ดี ขืนพูดไปจะพึงหมกไหม้เหมือนนกแขกเต้า ชื่อโปตถะปาทะ หมกไหม้อยู่ในเตาไฟ กล่าวจบก็นิ่งเสียไม่เล่าอะไรให้พราหมณ์ฟัง นั่นแสดงให้เห็นว่าการพูดความจริงที่ไม่ดีในที่ไม่เหมาะสมมักนำโทษมาให้แก่ผู้พูดมากกว่าผลดี ดังนั้นเราจึงไม่ควรพูดคำบางคำออกมา แม้คำนั้นจะเป็นความจริง เพราะจะส่งผลลบต่อชะตาชีวิต ยิ่งพูดชีวิตยิ่งแย่ลง ห้าคำที่ไม่ควรพูด ยิ่งพูดชีวิตยิ่งถดถอย หนึ่ง คำว่าทำไม่ได้ เพราะจะเป็นเหมือนการปิดกั้นตัวเองออกจากสิ่งเหล่านั้น ปิดกั้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และคำพูดจะกล่อมให้เราไม่สามารถทำได้จริงๆ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง กลายเป็นคนทำอะไรไม่สำเร็จ สอง คำว่ายาก เวลาที่เราพูดคำว่ายากออกมาจากปาก มันก็เหมือนกับการทำให้สิ่งนั้นเป็นไปได้ยาก และลดความสามารถของเราลง สาม คำว่าขี้เกียจ พูดขี้เกียจบ่อยๆ จะเป็นการสะกดจิตให้ตัวเราเริ่มขี้เกียจเข้าจริงๆ จะเริ่มรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร มีแต่จะอยากอยู่เฉยๆซะมากกว่า สี่ คำว่าท้อ เวลาที่เราเปล่งคำนี้ออกมา พลังกายและพลังใจจะถดถอยลงไปในทันที เหมือนเราสร้างกำแพงสูงๆขึ้นมาในใจของตัวเอง ที่มองขึ้นไปก็ไม่เห็นแม้แต่ปลายกำแพง มันทำให้รู้สึกท้อจริงๆ ห้า คำว่าเหนื่อย เมื่อพูดคำนี้ออกมา ร่างกายก็จะตอบสนองต่อคำพูดของเราทันที จากที่มีแรงกลับอ่อนแรงลงไปในทันที และยิ่งรู้สึกว่ามันหนักขึ้นเป็นสองเท่า ในทางกลับกัน ห้าคำที่ควรพูดติดปาก พูดบ่อยๆ รับรองชีวิตดีขึ้น หนึ่ง โชคดี พูดบ่อยๆ ให้เป็นคำพูดติดปาก ยิ่งพูด ยิ่งโชคดี เพราะการพูดว่าฉันโชคดี ที่ในเรื่องนั้น เรื่องนี้ เช่น ฉันโชคดีที่มีแฟนดี ฉันโชคดีที่ได้ทำงานนี้ ฉันโชคดีที่มีแฟนซื่อสัตย์ จะทำให้ความโชคดีวิ่งเข้ามาหาบ่อยๆ เหมือนกับกฎแรงดึงดูด จิตใต้สำนึกจะพยายามมองหาแต่เรื่องที่ทำให้เกิดโชคดีอยู่เสมอ โดยที่เราไม่รู้ตัว คนที่โชคดีก็โชคดีอยู่เรื่อยๆ ส่วนคนที่บอกตัวเองว่าโชคไม่ดีก็มักจะวิ่งวนอยู่กับความอับโชคแบบนั้นเสมอ สอง ขอบคุณ คำสั้นๆ แต่กลับมีพลังมหาศาลที่สุด เพราะคำนี้จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตได้อย่างไม่รู้จบ แต่เราต้องซาบซึ้งในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น และกล่าวขอบคุณสิ่งนั้นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายแรง การกล่าวขอบคุณให้กับเรื่องดีๆ จะยิ่งทำให้รู้ถึงคุณค่าของสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้ง และสิ่งดีๆเหล่านั้นจะเกิดขึ้นตามมาอีกเรื่อยๆ สาม ไม่เป็นไร คนเราทุกคนเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น แต่เมื่อความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแล้ว ต้องกล้าที่จะให้โอกาสตัวเองว่าไม่เป็นไร ออกมา เพราะถ้ายังคงยึดติดกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วมัก หรือมัวแต่โทษตัวเอง จะจมอยู่ในความผิดพลาดแบบนั้นเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ปล่อยวาง และเอาเวลาไปแก้ไขปัญหานั้น สี่ ขอโทษ เป็นคำที่ควรพกติดตัวไว้เสมอ ข้างๆกับคำว่า ขอบคุณ และควรเอาออกมาใช้อยู่เสมอ โดยไม่ต้องเคอะเขิน ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายผิดหรือถูก การกล่าวคำว่าขอโทษ จากใจจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย หรือเสียศักดิ์ศรี เพราะถ้าหากต่างฝ่ายต่างถือทิฐิ ไม่มีใครกล้าพอ จะเริ่มกล่าวคำว่า ขอโทษ โลกนี้ก็คงจะมีแต่ปัญหาตามมา บานปลายใหญ่โต เป็นชนวนของความแตกหัก และทำลายความรู้สึกดีๆ และมิตรภาพต่างๆ ที่เมื่อมันเสียไปแล้ว ก็ยากที่จะรื้อฟื้นกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม ห้า ทำได้ คำนี้ควรพูดกับตัวเอง หรือเปล่าประกาศออกมาให้คนใกล้ตัวฟังอยู่เสมอ มันจะเป็นเหมือนกุญแจที่จะช่วยไข พาไปถึงจุดหมายที่ตั้งไว้ได้ เพราะการพูดว่าฉันทำได้จะช่วยสร้างแรงผลักดันที่กระตุ้นให้เกิดความเชื่อมั่นว่าจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้สำเร็จ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม เพราะหากเราเริ่มต้นทำสิ่งใดด้วยความคิดที่ว่า ทำไม่ได้มันยากเกินไป ในการดำเนินชีวิต นอกจากเรื่องคำพูดแล้ว เรื่องต่างๆเราก็ไม่ควรประมาท หนึ่ง ไม่ประมาทในเวลา มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า วันคืนล่วงลับไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ อย่ามัวเมาทำในสิ่งไร้สาระ เช่น เล่นไพ่ คุยโม้ ดูแฟชั่น ให้รีบเร่ง ทำงานให้เต็มที่ แข่งกับเวลา เพราะเวลามีน้อย เมื่อกลืนกินชีวิตไปแล้ว ก็เรียกกลับคืนไม่ได้ สอง ไม่ประมาทในวัย มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าตัวยังเป็นเด็กอยู่ จึงเที่ยวเล่นเพลิดเพลินไปวันๆหนึ่ง เพราะถ้านับอายุตั้งแต่ชาติแรกๆ จนถึงบัดนี้แต่ละคนต่างมีอายุคนละหลายกัปแล้ว สาม ไม่ประมาทในความไม่มีโรค มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าเราจะแข็งแรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ถ้ากรรมชั่วในอดีตตามมาทัน อาจจะป่วยเป็นโรค ไม่สบายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่สุขภาพยังดีอยู่ ต้องรีบขวนขวายสร้างความดีให้เต็มที่ สี่ ไม่ประมาทในชีวิต มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่สุขสบายดี เราจะยังมีชีวิตอยู่อีกนาน เพราะจริงๆแล้วเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ มัจจุราชไม่มีเครื่องหมายนำหน้า จึงเร่งรีบขวนขวายในการละความชั่ว สร้างความดี และทำจิตใจให้ผ่องใสเต็มที่ ทุกรูปแบบทุกโอกาส ห้า ไม่ประมาทในการงาน มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าจะทำงานทุกอย่างที่มาถึงมือให้ดีที่สุด ทำอย่างทุ่มเท ไม่ออมมือ ทำงานไม่ให้ข้างค้าง ไม่ท้อถอย ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง หก ไม่ประมาทในการศึกษา มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าจะขวนขวายหาความรู้อย่างเต็มที่ อะไรที่ควรอ่าน ควรท่อง ก็จะรีบอ่าน รีบท่อง โดยไม่แช่เชือน ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการศึกษาหาความรู้ ซึ่งจะเป็นกุญแจไขปัญหาชีวิต เจ็ด ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าจะปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อ โดยเริ่มตั้งแต่บัดนี้ ไม่ใช่รอจนแก่เข้าวัดเข้าวา จะฟังเทศน์ก็หูตึง ฟังไม่ถนัด จะนั่งสมาธิก็ปวดเมื่อย คัดยอก ไปหมด ลุกก็โอย นั่งก็โอย เมื่อระลึกได้เช่นนี้ จึงมีความเพียรใส่ใจในการปฏิบัติธรรม เพราะทราบดีว่าการปฏิบัติธรรมนั้นทำให้เกิดความสุขแก่ตน ทั้งโลกนี้และโลกหน้า และเป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ที่ทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดแห่งชีวิต คือนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีความเสื่อมเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลมาณที่นี้ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมาบังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน ด้วยเทอญ สาธุ